นวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ กดระบบบัญชีและสินทรัพย์ กดคำนวณค่าเสื่อม เลือกปี สองศูนย์สองห้า เลือกเดือน เก้า สองศูนย์สองห้า ถึงเดือน เก้า สองศูนย์สองห้า กด กดกลับ ดูรายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา เลือกปี สองศูนย์สองห้า เลือก ศูนย์เก้า สองศูนย์สองห้า ถึง ศูนย์เก้า สองศูนย์สองห้า กด กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ กดปิด กดตกลง จะเห็นว่ามีรายการคือ คอมพิวเตอร์ ราคาซื้อคือ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ค่าเสื่อมต่อปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเสื่อมยกมา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท มีค่าเสื่อมราคาในเดือนนี้ แปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด บาท ค่าเสื่อมสะสม สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด บาท ราคาสุทธิ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาท สามสิบสามสตางค์ กดดาวน์โหลดหรือพิมพ์ก็ได้ เลือกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ กดพิมพ์ กดปิด กดกลับมาที่บันทึกรายงานรายการรายวัน จะเห็นว่าค่าเสื่อมถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ